ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน วันนี้พี่ใบจะมาทอดไก่ เค เอฟ ซี นะคะเพื่อนเนาะนี่ไก่ เค เอฟ ซี ของพี่ Bai Buriram นะคะ หมักเรียบร้อยนั่นเพื่อน ส่วนในกระทะก็กำลังทอดอยู่นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเป็นเพื่อนใครอ่าไก่ เค เอฟ ซี อ่าของ Bai Buriram จะน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่นะคะเพื่อนไก่ เค เอฟ ซี นะคะกำลังทอดอยู่พี่น้องไก่ เค เอฟ ซี ของ Bai Buriram นะคะเพื่อน หมักเองนะคะ หมักเองทอดเองนะคะ รสชาติก็จะอร่อยอร่อยโคตรๆนะคะเพื่อน วันนี้นะคะพี่ใบทำข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อน แต่ว่าไก่เราจะหมักสไตล์ เค เอฟ ซี นะคะเพื่อนเนาะ ข้าวมันไก่ทอดนะคะวันนี้เนาะมาดูมาดูนะคะพี่น้อง นี่นะคะเพื่อน ไก่ เค เอฟ ซี เด้อพี่น้องข้าวมันไก่ทอด สูตร Bai Buriram นะคะ เด้อพี่น้อง เหลืองอวยหวยเหลืองอำหำนะคะ สุดๆนะคะ มันแซ่บเด้อพี่น้องสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เราหมักสูตรนี้แซ่บมากเลยเคยทำแล้วนะคะเพื่อนๆแซ่บแซ่บ ไม่มีข้าวเหนียวนะวันนี้พี่ใบจะกินกับข้าวมันนะคะ ข้าวมันนะคะ ข้าวมันไก่ทอดเนาะไม่มีส้ม ไม่มีส้มตำนะไม่ได้ตำส้มตำจริงๆมะละกอพี่ใบก็มีเด้อแต่ว่าบ่ได้ตำนั่นเพื่อน บ่ได้ตำนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อน นี่นะ โอ้ยตาแซ่บตาแซ่บนะคะเพื่อน เอาเหลืองเหลืองอีกนิดนึงนะคะเพื่อน นะคะ ไก่ทอดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนพี่ มาดูมาดูนะคะพี่น้องเหลืองไม่ห่วยเหลืองอำหำนะคะเพื่อนเนาะ งามแต่แต่นะคะ รสชาตินะคะ แซ่บสุดยอดขอบอกพี่น้อง ไก่ อบอ่าไก่อบเพิ่นว่าไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด เค เอฟ ซี ของ Bai Buriram นะคะเพื่อนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟคุณสามีนะคะ กับข้าวมันนะคะ ไก่ทอด กับข้าวมันนะคะ ข้าวมันไก่ทอดนะคะเพื่อนเมนูเด็ดสุดยอดนะคะ ของเมียฝรั่งออสซี่นะคะ ใครไม่เคยกินนานเพื่อน ข้าวมันแบบนี้กินกับข้าวเออไก่ทอดแบบนี้กินกับข้าวมัน และก็ส้มตำด้วยสุดยอดนะคะ ความอร่อยเวอร์วังอลังการเลยนะคะ